สวัสดีครับเพื่อนๆน้องทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับผมครับ MickTH เช่นเคยผมในวันนี้ก็ผมอยู่ใน แมพ Pirate Piece สองนะครับผมมาเจอกันอีกแล้วนะผมมาผมเพิ่งตื่นมาอัดคลิปเลยนะฮะ อ่าผมวันนี้เรามาทำผมวันนี้เราจะมาอัปเดตฮะรีวิวอัปเดตนะฮะที่มันมาใหม่นะครับผมมาเดี๋ยวผมอัปเดตแรกครับผมก็คือการเพิ่มเลเวลนะครับผมจากหนึ่งร้อยนะฮะไปสี่ร้อยเลเวลนะฮะก็ ถือว่าสวยนะสำหรับผมนะถือว่าสวยเพราะผมยังฟาร์มไม่ได้เยอะ ไม่ได้เยอะเลยฮะ โอเคผมอันที่สองนะครับก็คือเพิ่มผลปีศาจนะครับเพิ่มผลใหม่ผลแก๊สนะฮะนี่ผลแก๊สที่ผมใช้เอาใครทำดาบตกไว้นอ วัด อะไร คาตานะสองเล่ม จี แซด ฮะผลแก๊สนะมีท่าเดียวนะฮะผมเดี๋ยวเราค่อยมาจะมารีวิวที่หลังนะฮะ เดี๋ยวเราค่อยมารีวิวที่หลังเดี๋ยวเราเอานี่ก่อน แล้วก็เพิ่มเกาะฮะเพิ่มเกาะใหม่นะครับผมแล้วก็เพิ่มที่สุ่มผลนะฮะเดี๋ยวเราพากันไปดูฮะเริ่มมันที่ เอ่อไปที่สุ่มผลดีกว่าครับผมที่สุ่มผลนะฮะก็อยู่ตรงเกาะเดิมเกาะเกาะกลางอ่ะพูดง่ายๆคือมันไม่เหมือนเกาะกลางหรอกฮะอ่ะ พุ่งมาเลยครับผม นี่นะครับผม Devil Fruit นะครับผมที่สุ่ม Devil Fruit จะอยู่ตรงนี้นะฮะผมนี่นะฮะ ราคานะครับห้าหมื่นนะฮะบาทยังแพงครับ แพงมากเออเธอก็มันก็น่าจะหาง่ายเงินเงินพวกคุณน่าจะหาง่ายอยู่มั้ง แต่ถ้าสวยเกลือก็น่าจะหัวร้อนนิดนึงอยู่ฮะนะฮะนี่นี่คือที่สุ่มผลนะฮะอย่างแรกฮะแล้วก็เกาะใหม่นะครับผมมาดูเกาะใหม่กันเถอะเกาะใหม่อยู่ตรงนี้นะครับผมนี่ฮะเกาะใหม่นะครับผมเกาะใหม่จะอยู่ เอ่อใกล้ๆกับเกาะกลางฮะตรงมาเรื่อยก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็เจอเองครับผมนี่ฮะเกาะกลาง นะครับผม ขึ้นไปปุ๊บ ปึ๊บนี่ฮะเกาะ เกาะใหม่นะเป็นที่ฟาร์มใหม่นะไม่มีการรับ quest เลยนะฮะก็เสียดายระดับหนึ่งฮะแต่ข้อเสียนะฮะก็ ก็คือว่ามันไม่สามารถเพิ่มเงินได้ครับเพิ่มแต่ E เพิ่มแต่ อี พี นะครับผมเนี่ยฮะ เนี่ยผมผลแก๊ส skill Z นะครับจากการจะทำการเป็นวงครับเป็นวงแก๊สนะฮะผม กดใช้ได้เรื่อยๆนะฮะนี่คือความโกงผมว่าผลนี้ก็น่าจะฟาร์มดีดี ดีดูดิ มีแค่อันเดียวแต่แต่ damage มันมันเหลือเฟือเว้ยมันหกสิบสี่หกสิบสี่รัวๆเพราะผม stat ผมไม่อัพเยอะนะฮะ ดูดิ ประเดี๋ยวจะตายแล้วอ่ะดูดิทุกคนกดใช้ได้รัวๆไม่ต้องทำอะไรมาก แค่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 กดปล่อยควันนะ แล้วก็ตายครับผมนี่นะครับผมก็ใหม่ไม่ได้เงินนะครับผมที่ฟาร์มใหม่เราไม่ได้เงินนะครับผม ถ้าถามว่าที่ไหนฟาร์มดีสุดก็น่าจะเป็นถ้าไม่เอเนลก็ ก็เอ่อดันนะฮะนะครับฮะก็มีประมาณเท่านี้นะครับผมนะเดี๋ยวเรามา ดูดีกว่านะอัปเดตมันหมดแค่นี้มันมีแค่นี้อัพอัพอัปเดตที่ผมทราบมามีประมาณเท่านี้นะครับผมก็ถ้าชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยวันนี้ขอตัวลาไปก่อน bye จ้า